ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็มิตรรักแฟนหวย ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนห้อง MahaPho Channel นะครับผม วันนี้ก็ได้มาลงสองตัวตรงนะฮะสองตัวบนตรงๆนะวันที่แล้วมันหกเก้านะวันที่แล้วเข้าหกเก้า วันที่ผ่านมามันยี่สิบชุดยี่สิบชุดนะครับผม อ่างวดนี้ได้ยี่สิบสามชุดเนาะ ได้ยี่สิบสามชุดตรงนะ แต่ว่าตัดดับ ฟังให้ดีนะครับตัดดับสี่สามกับแปดห้านะครับ สี่สามกับแปดห้านะครับ ดับดับสองดับสองคู่นะครับสองชุดนะ สี่สามดับแต่สามสี่ไม่ดับนะครับผมไอ้ที่ผมใส่กรอบไว้ให้นี่คือเน้นนะครับเน้นนะครับ ชุดเน้นนะครับผม เน้นนะฮะ นี่ครับ นี่ครับสองตัวบนนะครับอันนี้โต๊ดนะครับชุดโต๊ด ชุดโต๊ดนะครับชุดโต๊ดแล้วก็มาจับกับอ่ามาจับกับตัวนี้นะครับนี่ คัดเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าชุดนะครับ เก้าชุดนะครับแต่เน้นแค่สองชุดล่างนะครับเก้าสี่กับเก้าห้านะครับงวดนี้เน้นแค่สองชุดนะครับ เก้าสี่และเก้าห้านะครับผมไอ้ที่เหลือก็ลองลงไปครับ ตรงๆนะครับตรงๆ ถ้าสูตรเดินต่อ ถ้าสูตรเดินต่อก็จะเข้านะครับแต้มแต้มสิบหน่วยมันไม่หลุดมาสามงวดแล้วนะสองงวดสามงวดแล้วครับไม่หลุดนะฮะงวดที่แล้วก็แต้มห้า นะแต้มสิบหน่วยหลักสิบหลักหน่วยสิบหน่วยแล้วก็แต้มสิบหน่วยนะครับตามนี้เลยนะครับผมนี่ครับ นี่สองบนโต๊ะนะครับอันนี้ไปกลับนะครับ ตอนนี้ครับสองตัวตรงๆนะสองตัวตรงนะ ขอให้เดินต่ออีกงวดนะ เน้นเก้าสี่กับเก้าห้าสองชุดนะครับวันนี้เน้นแค่สองชุดนะครับผมไอ้ที่เหลือก็กันไป กันไปเนาะ นี่ครับตามนี้เลย แล้วก็เมื่อวานแก้ไขนิดนึงนะสองตัวล่างนะครับที่มาลงให้คลิปที่แล้วนะครับสองตัวล่างนะครับทั้งหมดมันได้ เก้าชุดนะครับไม่ใช่แปดชุดนะครับถ้าเก้าชุดนะนับผิด <laughs> นับผิดนะอาจารย์นับผิดครับผม ขอให้โชคดีนะครับผมเป็นเฮงรวยกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ